แม่ครับดูเจ้าแบล็กเมสสิมันปล่อยพลังใส่เพื่อนเราใหญ่เลยนะครับเนี่ยโอ้โห แม่ครับผมว่าเราเนี่ยหนีก่อนดีกว่าไหมครับไม่ต้องห่วงหรอกเคโรแกเห็นไหมเนี่ยในมือแม่มีปืนอยู่นะเดี๋ยวแม่จะทำการยิงมันให้ไส้แตกไปเลยปิ้ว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 ใส่หัวอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่พี่เอาปืนอะไรยิงใส่มันเหรอครับเนี่ยทำไมผมไม่เห็นเจ้านั่นมันตายเลยพี่เอาปืนฉีดน้ำยิงใส่มันนะสิน้องๆกะจะดับไฟเลยนะเนี่ยโอ้โหถ้าพี่จะเล่นแบบเนี้ยผมหนีก่อนละครับ <laughs> นี่น้องไม่เชื่อใจพี่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยอุ้ยรู้สึกว่ามันจะเริ่มรุนแรงขึ้นแล้วนะเนี่ยผมก็เริ่มไม่เชื่อพี่แล้วล่ะครับอุ้ยถ้างั้นเราหนี <laughs> ตายเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N.N.B CLUB ค่ะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยก็จะพาน้องๆมานี่เลยนะคะหนีตายภัยแปลกประหลาดนั่นเองว้าวเดี๋ยวมาดูกันซิว่าภายในแมปนี้เนี่ยจะมีภัยแปลกๆแค่ไหนเดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมกันเลยค่ะโอ้โหมาถึงก็เจอเลยนะคะพวกแพ็กแมน <laughs> ดูสิ 3-4 ตัวเลยแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมาทางนี้ไหมเนี่ยอุ้ยเกือบไปแล้วแม่ระวังด้วยนะครับดูสิมันมาตั้งหลายตัวเลยนะครับแม่ระวังมันมาหาเราด้วยแม่หนีเร็วๆโอ้โหมันไกลเอือก <laughs> กำลังจะบอกว่ามันไกลฉันอยู่นะเนี่ยเฮ้ยตายสิพวกแกทำฉันตายอีกแล้วเหรอ นี่เดี๋ยวรอบหน้าแก้แค้น <laughs> ตอนนี้เรายังไม่มีอาวุธอะไรเลยนะเนี่ยนี่เธอไปลองดูร้านข้างหน้าสิเขามีของขายเต็มไปหมดเลยนะเผื่อมีของที่เธออยากได้นะโอเคเลยว้าวด้านหน้านี้ก็คือร้านขายของเองเหรอเนี่ยเรเข้ามาเลยครับเรเข้ามาเลยอยากได้อะไรก็เลือกเอาเลยนะครับแต่ถ้าคุณสั่งซื้อผ่าน www.hoilor.com ก็ลดไปอีกทันที 10% เลยนะครับผมเคโรนี่แกเอาโทรศัพท์มาด้วยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> แม่จะทำอะไรเหรอครับเนี่ยก็แม่จะสั่งทางเว็บนะสิเขาบอกลดตั้ง 10% เนี่ยอุ้ยกว่าเขาจะเอาของมาส่งตั้งหลายวันเลยนะครับเนี่ยมันไม่ทันใจหรอกครับแม่จริงด้วย <laughs> โอ้ยนั่นไงตอนนี้เราโดนเป็ดบุกนะคะเนี่ย นี่แกหูยแกมาลอยอะไรอยู่บนบกขนาดนี้เนี่ยจะเป็ด <laughs> ดูสิมันกำลังติดกำแพงอยู่นะคะเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปใกล้เพื่อจัดการมันก่อนค่ะทุกคนช่วยฉันด้วยตอนนี้ฉันโดนเป็ดทับหัวอยู่โอเคเลยเดี๋ยวฉันเข้าไปช่วยเองนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกฉันมาช่วยเธอแล้วพวกแกอย่าคิดจะเข้ามาใกล้นะไม่งั้นฉันตดใส่หัวพวกแกจริงๆด้วยโอ้โหนี่จะตดใส่หัวเลยเหรอเนี่ย <laughs> นี่ฉันเพิ่งสระผมมาใหม่นะเนี่ยโอ้โหงั้นก็ไม่ไหวนะคะขอยืนอยู่ตรงนี้ก็แล้วกันแม่ครับระวังกลิ่นตดระเบิดมหาภัยด้วยนะครับมันอาจจะระเบิดติดไฟโดนหัวเราไม่ก็ได้นะครับแม่โอ้ย <laughs> ถ้ามันจะรุนแรงขนาดนั้นแม่ไม่เข้าไปดีกว่าแกร้องอุ้ยแต่ตายแล้วแกจะออกมาทำไมเนี่ย <laughs> ฉันกะจะไม่เข้าใกล้กันแล้วนะเนี่ยฉันจะมาตดใส่หัวพวกแกนะสิโอ้โหอย่าเลยนะ <laughs> อุ้ยดูสิเป็นไฟเลยตดมันเมื่อกี้อ่ะอุ้ยเกือบไปแล้วนะคะตอนนี้เราก็เป็นผู้รอดชีวิตนั่นเองวู้ฮู้เกือบแล้วเกือบโดนตดมหาภัย <laughs> ฆ่าตายแล้วนะเนี่ยเอาละตอนนี้เราก็มานี่เลยนะคะเลือกแมปต่อไปที่จะเล่นนั่นเองว้าวแล้วจะเกิดอะไรขึ้นที่นี่ล่ะเนี่ยทำไมด้านล่างมีแต่โอ้โหลาวาเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ยท่าทางที่จะเป็นภูเขาไฟนะเนี่ยผมไม่สนใจหรอกนะคะว่ามันจะเป็นลาวาอะไรน่ะผมรู้แต่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอีกเท่านั้นเองน่ะอุ้ยผมเนี่ยกลัวไปหมดแล้วนะครับแม่หาที่หลบดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะตรงนี้มันโล่งแจ้งมากเลยเดี๋ยวสิเคโรเอ๊ะเดี๋ยวแม่หาที่หลบกันนะโอ้โหบอลเหรอ <laughs> ลูกบอลเหรอเนี่ยเฮ้ยนี่มันภัยจากลูกบอลเหรอโอ้โหเนี่ยหล่นลงมาเต็มท้องฟ้าเลย <laughs> นี่ตายสินี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครมาแจกลูกบอลแถวนี้แม่ครับสงสัยเขาจะเตะบอลชนะกันนะครับเนี่ยเขาก็เลยเอาลูกบอลมาแจกพวกเราเนี่ยหูยมันแจกแบบนี้ก็ได้หัวแตกกันพอดีเลย <laughs> ดูดิโยนลงมาแจกวันนี้ฉันก็หัวแตกทันได้เล่นบอลเลยโอ้โหดูสิมันลูกใหญ่มากเลยเตะไม่ได้หรอกเนี่ย <laughs> อุ้ยมันใหญ่กว่าบอลธรรมดาตั้ง10 เท่านะแคโรตายแล้วหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยดึงดังดัง <laughs> นี่ฉันหอบกลับบ้านไม่ได้หรอกนะเอากลับไปเถอะ <laughs> เอาละตอนนี้เราก็เป็นผู้รอดชีวิตแล้วนะคะวู้ฮู้ไปหาวิ่งเล่นกันดีกว่ารู้สึกว่าจะยังไม่เกิดภัยอันตรายเกิดขึ้นนะเนี่ยงั้นก็เข้ามาเล่นในบ้านหลังนี้ก่อนก็แล้วกันนะคะอยู่ในบ้านหลังนี้ปลอดภัยที่สุดเลยนะครับโมจิกับเพื่อนๆน่ะอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งนานแล้วไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลยโอ้โหรู้อย่างนี้พี่มาอยู่ในนี้ด้วยดีกว่าเสียดายจังเลยอ่ะตอนนี้เขาให้เราทำการนี่เลยนะคะเลือกแมปใหม่ที่จะเล่นนั่นเองเอาละงั้นก็มานี่เลยด่านขนมนั่นเองนะคะว้าวดูสิมีขนมเต็มไปหมดเลยโอ้โหด้านหน้าของเราก็คือขนมเค้กสตรอเบอรี่นั่นเองนะคะโอ้โห นี่มีลูกอมอยู่ด้วยเหรอเนี่ยว้าวฉันอยากกินจังเลยทุกคนโอ้ยดูสิของกินเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยว้าวเพื่อนๆของเราก็ต่างกินขนมกันยกใหญ่เลยนี่พวกเธอสองแม่ลูกไม่หิวกันเหรอเนี่ยทำไมตอนนี้ฉันรู้สึกว่าท้องฉันร้องจ๊อกจ๊อกจังเลยฉันขอกัดกินขนมที่พวกเธอยืนหน่อยก็แล้วกันนะงำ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 ตามสบายเลยน้ำชา <laughs> นี่ฉันต้องของใหญ่แบบนี้เค้กนั่นเองวู้ฮู้ท่าทางด้านล่างนี่จะเป็นเค้กช็อกโกแลตนะเนี่ยแล้วก็เคลือบด้วยครีมแล้วก็สตรอเบอรี่ด้านบนนั่นเองว้าว ของโปรดเลยนะเนี่ยขอกินหน่อย <laughs> โอ้โหอร่อยมากเลยนะเนี่ยนี่พวกเธอฉันว่าขึ้นมากินสตรอเบอรี่ด้านบนดีกว่าไหมอ่ะหวานเจี๊ยบเลยโอ้โหจริงดิฉันอยากขึ้นไปมากเลยแต่ตอนนี้ขึ้นไม่ได้นะเนี่ยอืดอืด <laughs> หาทางขึ้นไม่ได้เลยพี่ครับผมว่าพวกเราเนี่ยหาที่หลบก่อนดีกว่าไหมครับเกิดภัยร้ายมานั่นไงว่าแล้วภัยร้ายมาจริงๆด้วยนะคะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำการกระโดดขึ้นไปด้านบนก่อนเอาละว่าแต่พวกนุ๊บมันอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยพวกมันกำลังจะมาทางนี้แล้วพวกเธอสองแม่ลูกก็ระวังตัวด้วยก็แล้วกันไม่ต้องห่วงหรอกน้ำชานี่ฉันมีปืนอย่างเท่แล้วนะเนี่ยไม้ใกล้หน่อยเร็วๆเข้าโอ้โหพี่จะยิงตูดน้องเอง <laughs> นี่ไงเจ้าตัวนี้นะคะเอาละแกจะมากินปืนฉันใช่ไหมมานี่เลยยิงปิ้วปิ้วปิ้วใส่หัวเลยโดนไหมเนี่ย <laughs> โดนหัวละล้านพวกแกไหมเนี่ยผมก็ไม่มีเนี่ยปิ้ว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  <laughs> โอ้ยมากัน 3-4 ตัวเลยเหรอเอาไปไหนละโอ้ยไม่มันเลยหมดเรียบร้อยแล้วเหรอเนี่ยเอาละตอนนี้เราก็เป็นผู้รอดชีวิตอีกแล้วนะคะเอ๊ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นอะไรอีกแล้วเนี่ยไหนขอดูหน่อยสิโอ้โหนี่มีหมาด้วยเหรอเนี่ย ห้อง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 สวัสดีฉันอยากกินแมว โอ้โห <laughs> เนี่ยครับเขาบอกอยากกินแมวนะครับเคโรแกจะไปฟังเขาทำไมล่ะเนี่ย <laughs> เอ้าตายแล้วนี่ฉันมาเริ่มเกมใหม่แล้วเหรอเนี่ยโอ้โหทุกคนระวังด้วยนะนี่มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะเนี่ยระวังด้วยนะเจ้าตัว Hammer Eggman เนี่ยมันจะทุบลูกดอกใส่พวกเราโอ้โหนี่แกโหดมากเลยนะแกทุบลูกดอกใส่ฉันเลยเหรอเนี่ย <laughs> ตายแล้วเอือกโอ้โหเกือบไปแล้วเฮ้ยนี่ทำไมแกโหดจังเลยพวกเรามารวมตัวกันที่นี่เร็วๆเข้าโอ้ยมันไปด้านบนแล้วมาทางนี้มาทางนี้ตามฉันมานี่เลยโอเคโอเคทุกคนเอาละลูกสุดท้ายโอ้โหเกือบไปแล้ว <laughs> เนี่ยเราไม่มีตัวกระโดดด้วยนะคะเมื่อกี้ถ้าโดนนี่ตายเลยดอกสุดท้ายนะโอ้โหเต็มไส้เต็มพุงเลยนะเนี่ย <laughs> เอาละถ้างั้นก็มานี่เลยนะคะหาซื้อที่กระโดดดีกว่ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วนะเนี่ยด่านแต่ละด่านเนี่ยโหดมากๆเลยเดี๋ยวนะขอเลือกซื้อก่อนคนก็เยอะมากด้วยนะคะเนี่ยท่าทางร้านนี้จะขายของดีนั่นเองจะไม่ขายของดีได้ยังไงก็ของในร้านฉันเนี่ยขายแค่ทุกอย่าง20 บาทเท่านั้นเองเดี๋ยวสิเมื่อกี้ฉันไม่ได้ซื้อ20 บาทเลยนะเอาฉันจัดโปรโมชั่นแค่1 วินาทีโอ้โหนี่ <laughs> จัดโปรแค่1 วินาทีจะจัดทำเพื่ออะไรเนี่ยฉันวิ่งมาที่ร้านนี้ก็1 นาทีแล้วโอ้โหพ่อค้าใจดำมาก <laughs> ใจดำเหมือนหน้าเลยนะเนี่ยเฮ้ยตายสิว้าวดูสิที่นี่นะมุมสูงสวยมากเลยนะคะมองไปรอบๆเนี่ยมีแต่ขนมเค้กแล้วก็ลูกอมทั้งนั้นเลยหูยผมอยากกินมากเลยนะครับแม่ดูสิลูกอมแท่งเนี้ยสีแดงใหญ่เบ้อเริ่มเลยหูยท่าทางเราเนี่ยกินได้เป็นเดือนเลยนะเนี่ย <laughs> มันแท่งใหญ่มากเลยสีแดงมากด้วยเอาละตอนนี้เขาให้เราทำการเลือกแมปต่อไปนะคะเดี๋ยวมาลองดูกันสิว่าแมปต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นเตเดมเตเดม นี่พี่ครับพี่ครับแมปต่อไปเนี่ยพวกเราจะโดนอะไรกันหรือเปล่าครับเนี่ยพี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะแต่ว่าเราเนี่ยจะต้องเกาะกลุ่มด้วยกันนะตายก็ตายไปด้วยกันนะน้องๆ <laughs> เฮ้ยจะตายหรือจะรอดเนี่ยพวกเราเนี่ยเอาละก่อนอื่นก็ต้องไปทำการสำรวจรอบๆก่อนว้าวว้าวรู้สึกว่าที่นี่สวยมากเลยคล้ายๆกับการ์ตูนอียิปต์เลยนะเนี่ยดูสิแป้นด้านล่างเนี่ยมีรอยเขียนด้วย
นี่ประกาศประกาศ ตอนนี้เรากำลังมีโรงทานแจกไก่ย่างขึ้นนะทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวสินี่ไม่ใช่วัดนี่ทำไมแจกไก่ย่างได้ล่ะเนี่ย
ทำไม มีปัญหาอะไรเหรอสองแม่ลูกนั่นน่ะ ฉันอยากแจกมีอะไรหรือเปล่า
โอ้โหนี่ฉันไม่ได้ใส่ไมโครโฟนเหมือนนายนะเนี่ย <laughs> ได้ยินฉันได้ยังไงเนี่ยเฮ้ยตายแล้วนี่พวกเราจะมีโรงทานแจกไก่ย่างกันเหรอแล้วไก่ เดี๋ยวนะนี่พวกเรากลายเป็นไก่แล้วเนี่ยโอ้โหให้ตายสิ จะทำอะไรเนี่ยถามฉันสักนิดหน่อยนะว่าฉันอยากให้คนกินหรือเปล่าหูยตายสิหนีเร็วพวกเรากำลังจะมีคนมากินเราแล้ว
ไปแล้วพวกเราหนีเร็วๆเข้ามันมาแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหกัดเพื่อนเราใหญ่เลย <laughs> อย่านะอย่านะฉันยังไม่อยากตาย
ลงมาสิลงมาให้ฉันกินหน่อยสินี่มันโรงทานนะเนี่ย
โอ้โหโรงทานบ้าบอเลย <laughs> ถามฉันหรือยังเนี่ยฉันไม่อยากให้กินนะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวหนีก่อนพวกเราเร็วๆเข้าอุ้ยด้านหน้ากัดเพื่อนเราใหญ่เลยอุ้ยน้ำชา <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขอดูน้ำชาก่อนก็แล้วกันนะ
ทำไมเธอเหลือตัวเท่านั้นล่ะน้ำชาก็ดูสิเมื่อกี้ฉันโดนมันกัดใหญ่เลยนะเนี่ยหูยดีแล้วที่ฉันไม่ตายนะเนี่ย
เหลือชิ้นเล็กนิดเดียวเองนะคะโดนกัดไปเยอะเลยเนี่ยเฮ้ยตายแล้วมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ยถามฉันสักคำไหมฉันอยากให้กินไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะนี่เป็นภัยจากเอเลี่ยนนั่นเองนะคะตายแล้วแล้วมาจากที่ไหนล่ะนั่นไงมาตรงนี้เหรอเนี่ยหูยหนีก่อนเร็วทุกคนเร็วๆเข้าดีนะเนี่ยที่เรามีตัวกระโดดช่วยเอาเราไปเลยทุกคนดึงดึงเลยนะ <laughs> หนีใครหนีมาเลยนะเนี่ยฉันเอาตัวรอดก่อนก็แล้วกัน
รอฉันด้วยสิดูสิด้านหน้าน่ะเต็มไปหมดเลย
หุยตายแล้วลำแสงเลเซอร์มาทางนี้แล้วนะคะเอือก <laughs> นี่ฉันเป็นไก่แกก็ยังไม่ละเว้นเลยเหรอเนี่ยโอ้โหโดนย่างสดเลยนะเนี่ยเฮ้ยตายสิ
ผมว่าตอนนี้เราสองคนเนี่ยหนีออกไปก่อนดีกว่าไหมครับ
โอ้โหออกไปได้ยังไงเคโรแม่สัญญากับเพื่อนๆแล้วนะว่าจะตายพร้อมกันที่นี่น่ะ
ผมไม่ได้สัญญาด้วยนี่แม่จะให้ผมไปตายด้วยได้ยังไง
อ่ะโอ้โหนี่แกจะหนีฉันใช่ไหมเนี่ย <laughs> อย่าเพิ่งดิมาด้วยกันก็กลับพร้อมกัน
นี่พวกเธอดูที่นี่สิสวยมากเลยนะใช่แล้วฉันนึกว่าห้องสมุดที่โรงเรียนยังไงอย่างนั้นเลย
โอ้โหสวยจริงๆด้วยเอ๊ะว่าแต่เจ้าตัวนี้มันอะไรอะเนี่ยกระเดี่ยวกระเดี่ยวอยู่ตรงนี้เนี่ย <laughs> นี่
ตั้งชีโดชีเดเอ็นไปเอ็นมาอยู่เลยเนี่ยฉันว่ามันเป็นมีดแน่นอนเลย
โอ้โหดูสิ <laughs> เฮ้ยตลกมากเลยแกเนี่ยเอาแล้วด้านหน้าของเรานี่คืออะไรอะว้าวเป็นสมุดนั่นเองนะคะแล้วก็นี่คือตุ๊กตาเหรอเนี่ยเอ๊ะมันเป็นตุ๊กตาอะไรอะมังกรหรือเปล่าหรือว่าม้าน้ำไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าสวยมากเลยน่ารักมากๆด้วยนะเนี่ย
ฉันอยากจะปีนขึ้นไปด้านบนจังเลยใช่แล้วครับผมปีนขึ้นไปไม่ได้อะ
ไหนขอดูหน่อยสิฮึบมันขึ้นไม่ได้จริงๆด้วยนะเนี่ย
นี่พวกเธออย่าสนุกสนานกันให้มากเลยนะที่นี่นะมันมียักษ์ขนาดเริ่มเทิ่มเลยรอจับพวกเธอกินอยู่
เฮ้ยนี่หมาน้ำคุยกับเราเหรอเนี่ย
ใช่แล้วฉันเตือนพวกเธอแล้วนะรีบหนีออกไปจากที่นี่ก่อนเร็วๆเข้า
โอ้ยนี่นายพูดเวอร์ไปหรือเปล่าเนี่ย
นั่นไงมันมาแล้วระวังด้วยทุกคน
โอ้โหแต่จะตายแล้วยักษ์มาจริงๆด้วยนะเนี่ยเอาละตอนนี้เราก็ทำการจับปืนสู้ยักษ์ไปเลยโอ้ยนี่แก <laughs> เฮ้ยมันกำลังกระโดดถีบเพื่อนเราใหญ่เลย
แย่แล้วทุกคนตอนนี้ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะฉันไม่อยู่แล้ว
โอ้โหน้ำชาเดี๋ยวแป๊บนึงสิฉันมีปืนอยู่นะ
ปืนฉีดน้ำฉันไม่เอาด้วยหรอกนะโอ้ยไปดีกว่า
โอ้ยไปกันหมดเลย หนีเราไปหมดเลยเหรอเนี่ยงั้นก็นี่เลยทำการจับปืนฉีดน้ำยิงเลย
นี่ไงพวกแกตายตายตายให้หมดเลยฮ่าฉันจะฆ่าพวกแกให้หมดเลยนี่ไงนี่ไงเหยียบให้หมดเลย
โอ้โหนี่มันโหดมากเลยนะเนี่ย
พวกแกจะต้องตายให้หมดเลยฮ่านี่ไงโดนฉันถีบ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 
โอ้โหถีบเลย <laughs> เฮ้ยโหดจริงๆเลยเจ้าตัวเนี่ย
ตายเลยตายเลยตายให้หมดเลยพวกแกเนี่ยฮ่านี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเจ้าหมาน้ำนี่ด้วยเตะปากเลย
<laughs> เตะปากเจ้าหมาน้ำเลยเหรอเนี่ยอุ้ยตายแล้วมันโหดมากเลย
ตายแล้วทุกคนระวังด้วยนะเนี่ยโอ้ยฉันจะเหยียบให้หมดทุกคนเลยให้มิดเลยว้าว
โอ้โหนี่ยิงเป้าเลยตาย <laughs> ยิงเป้าตายแล้วเนี่ยสมน้ำหน้าวู้ฮู้
สำเร็จแล้วทุกคนเราฆ่ายักษ์ได้เรียบร้อยแล้ว
เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยเอือกแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งดิขอพูดลาก่อนโอ้โหมาถึงก็ยิงตุ้มใส่หัวกันเลย <laughs> เอาล่ะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามพี่นุ้ยด้วยนะคะแล้วก็กดกระดิ่งที่อยู่ข้างๆกันด้วยเวลาที่พี่นุ้ยลงคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องๆก็จะได้ดูก่อนใครเป็นคนแรกยังไงกันล่ะเอาล่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปแล้วล่ะค่ะบ๊ายบาย
แย่แล้วครับแม่นี่มันเจ้ายักษ์ตัวเดิมนี่นา
โอ้โหเพิ่มเติมก็คือมันทำท่อน้ำแตกด้วยนะ <laughs> แกจะล้มทับท่อน้ำแตกทำไมโอ้โหตายแล้วทุกคนน้ำกำลังจะท่วมแล้วหนีขึ้นที่สูงเลยเร็วเข้า
ตายแล้วครับพี่ผมไม่ไหวแล้ว
โอ้โหแต่จะตายแล้วฉันกำลังจะตายแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยดูสิมันพังมั่วของหมดเลยเอือกตายเลยเห็นไหมเนี่ย